นะครับในยุคนี้เนี่ยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ได้มีการประกาศนโยบายบอกว่าจะให้เด็กๆนะครับได้มีแท็บเล็ตเอาไว้ใช้ค้นคว้าหาความรู้นะครับแต่ก็ถูกโจมตีอีกว่าแท็บเล็ตเนี่ยมันเป็นเอาไว้เล่นเกมเอาออกมาเนี่ยเปลืองงบประมาณมุมมองของประชาชนคิดยังไง
คือในโลกนี้
ครับ
มันมีสองด้านเสมอ
ครับ
เพียงแต่ว่าเราจะใช้ประโยชน์จากซีกไหนคือได้มากกว่า
ครับ
พวกเราจะต้องคิดล่วงหน้าแล้วไม่ใช่คิดอยู่ในอดีตที่ย้อนหลังเป็นสังคมแห่งการดูถูกเหยียดหยามเหยียบย่ำคนยากคนจนเพื่อขึ้นไปมีอำนาจ
ครับ
มันจะหมดไป ถ้าคนรุ่นต่อไปเริ่มมีความรู้
อืม
ต้องยกย่องคนที่คิดนโยบายนี้
อืม
ต้องขอบคุณที่จะให้โอกาสรุ่นลูกรุ่นหลานเราได้เติบโตอย่างมีคุณภาพแต่ปัญหาก็มีรออยู่ข้างหน้าแต่ที่แน่ๆเครื่องมือนี้ ทั่วโลกได้ใช้ คนที่ไม่ใช้คือคนที่ก็จะหันกลับมามองว่าพวกเราตามโลกไม่ทัน